สวัสดีครับนะครับพี่น้อง
ใส่น้อยๆใส่น้อย
หมอแคนแฟนหมอลำครับผม อ่ะ
ใส่ได้หลายครับไปเลยครับ ๆขึ้นมาดิขึ้นตรงๆมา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 
น้อง
อีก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  ก็ได้ อีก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 มามามาอีกอีกอีก
น้องอุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วครับ
อีกอีกอีก โอเคพอ เปิดหลัง โอเค
โอ้เอาเบิ่งน้องมาฮอดแล้ว เบิ่งน้องลงรถตู้ครับ
เอาเวนซีวินอยู่บ่หัน
<laughs> อ้ายสวัสดีครับ ครับ อ้ายสวัสดีครับ น้องมาฮอดแล้วครับ ข้างใน
บ่รู้จัก
พี่บีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แอนจี้สวัสดีครับ โอ้ค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นหัวแต่มาเปิดกุญแจให้วังได้ๆนี่ตัวนี้เรียกเพิ่นล็อกไว้ ครับ
อ๋อ พอดีเลยคันเพิ่นเปิดไว้เราก็สิบ่ได้บังจอดเลยนะ
ล็อก เดี๋ยวเพิ่นล็อกไว้เพิ่นย้านคนเข้ามามั่วเนาะ
อ๋อ
ก็เลยว่าให้มาเปิดมาเปิดไว้ก่อนก็ได้ครับดึกๆสามทุ่มจั่งมาปิดก็ได้
จ้ะ พอดีเลยได้หม้องจอดพอดีพอดีเลย ยังเข้าไป หลังเวทีเลยพอดี เป็นอากาศเย็น
บรรยากาศครับมื้อนี้มื้อนี้ลมๆอยู่บุญเนาะ ลมมันสิหนาวมาอีกบ่
ๆจ้าเป็นเป็นอากาศเย็น
เอานี้เอานี้
<laughs> บอด
เอาหน้าเขามาก็ได้หรือถอยบ่
บอดก็มาฮอดแล้วครับ
ๆผู้จัดการคือแรงแท้ ขับเร็วแท้
<laughs> ฟ้าว
ไปวัดก่อนแม่นบ่จ้ะ วัดอยู่ทางไหน
วัดที่ได้เขาผ่านมา โอ้ไปไหว้สารีริกธาตุ
อืม
ย่างไปก็ได้ย่างไปเลย ย่างไปนี่นี่มองแยกเขามองเขา
<coughs> วัดอยู่ซื่อนี่ ครับ แม่สวัสดีครับ ครับพ่อเอกสวัสดีครับ <laughs> มาฮอดแล้วครับพี่น้องของมามา สองทุ่มพอดี มื้อนี้อยู่อุบลครับ มา เบิ่งหม้องเดินทาง
ไม่หน่อย หน่อยเป็นไรเจ็บขา เจ็บ ยังแต่มืองานนี่เจ็บ
โจว่าจะพาไปไหว้
ปวดขาบ่แม่บีแข้ง ย่างหลายวะ
แลน้ำไปผม
ครับ
เหมือนพยัง
ครับ ฮอดแล้ว ครับพ่อ สิได้ย่างนำกลบ่ โอ้สุดยอดเลยอาคาย ป๊าด ไปนะครับให้น้องพาไปไหว้สารีริกธาตุครับ
ไหวมันจะเกิดเป็นผม
ฮะอันนี้ของใครอะ
ไลฟ์สด
ของใครของพ่อวะฮะคนเบิ่งหลายซั่นเนาะ
กล้องพอคือบทชาติก่อน
อันไหน
นี่กล้องตัวนี้
พ่อมันคือมั่วแท้
จังว่า
พ่อบ่เสร็จ
โอ้ยเอาแม่ไม่ได้
<laughs> ไปนำไปเบิ่งน้องครับ
เอาถือถือถือพ่อพ่อเจ็บคอ
อ่า สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ให้กำลังใจกันหลายๆครับอยู่ อุบลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวถือแทนพี่พ่อข้าวหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง
เอาคลิปก่อนพี่น้อง
ปาโก
ให้บ่าวแซมถือให้
แซมครับ <laughs> ฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามช่องแซมน้ำแน่กันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อช่องแซมชนะชัยละเวิน Official ครับพี่น้องครับกดติดตามให้แซมน้ำแน่ <laughs> แซมชนะชัยครับ ลำเพื่อน Official ครับบาโกสุดยอดเลยสวัสดีครับอย่าลืมเด้อครับเด้อช่องแซมชนะชัยลำเพลิน Official ครับเอาหอดแล้วครับน้องครับครับก็อาศัยนี่แหละอาศัยน้ำช่องใหญ่ช่องหยังให้เพิ่นเข้าไปติดตามช่องแซมนำครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับครับ <laughs> ช่องอะไรช่องอะไรช่องช่องแซมชนะชัยลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับอันนี้คืออันนี้ช่องของปาโก้ครับช่องของผมจะเป็นช่องแซมชนะชัยลำเพลิน Official พี่น้องกดติดตามมาครับผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฟังครับ
คือบ่ดัง บ่ดัง
บ่ดังก็ข้อเอา
มื้อนี้ฟ้าว มือมืนแหม
ข้อมันใบหน่อย
ครับ
มันใบใหญ่มันมันมันอะไรมันเอาข้อเอาไหมนะ
ดังแล้วดังแล้ว
<laughs> ตัวขึ้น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 
พี่เออยู่ไหนคะพี่เอมานี่หน่อยมาถ่ายรูปกับน้องก่อนเร็วเอาตรงนี้ก็ได้
พี่น้องครับ
ขออนุญาตหน่อย
หายเลยคนหายไปกัน
พี่เอเอากล้องคุณแม่
คนเสียเลยบอกขึ้นเยอะครับ
แม่น
ไหนล่ะร้านค่อยอยู่ไหนมานี่
ขึ้น ขึ้นว่ามี
ตัวเล็กมาเห็นไหมเห็นพี่สวัสดีค่ะก่อนอ่าขออนุญาตนะจ๊ะ
อาจารย์อยู่อเมริกานะ ใช่ละเมฆ
โอ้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 กล้องหลุดมือ
เมฆเมฆเดี๋ยวขอถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
มาวัดเดียว
ผมไปแต่เยอรมันกับ
เดี๋ยวให้พาคุณ
เบลเยียมครับฝรั่งเศส
น้ำประท่านในแนมกองเลยเนาะ
ครับฮ่องกง
เอาฝากกล้องหน่อยพี่ว่าอยู่ข้างๆพี่
อันหนึ่งสอง
บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราเพิ่นกับมาพากันมาไหว้พระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้องครับ
อีแกมันบอกเลย
บรรยากาศ
เดี๋ยวเจ้าผู้ใหญ่นึกว่าเออ
รถเจ้าผู้ใหญ่แม่นเอาไทย
โอ้ยนี่พ่อโจเป็นบ่นี่
เซลฟี่เลยจ้ะเออนั่นแหละ
เดี๋ยวส่งให้ใหญ่แล้วโยนห้าไหว
อาจารย์อย่าส่งเฉยๆนะ โอนมาลัยให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยังคะ ปังปัง
โอ้ยคุณแม่
มาลูกมามามา
ปังปังเดี๋ยวส่งไปให้คุณแม่ที่กรุงเทพโอ้ยยายยายมากราบพระธาตุยายมาตั้งแต่ตอนยังสร้างไม่เสร็จได้มากราบก่อน
ครับ ผมผมนั่งผมก็นั่งลงครับ พี่น้องครับ พี่น้อง ผมนั่งอยู่เด้ออย่าว่าผมเด้อครับอาคลิปนี้นะครับ
เซลฟี่
ใช่ครับ
เขาไปถ่ายบ่ล่ะ
เขาอยู่นี่นะ
บ่เขาอยู่นี่บ่
ครับถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวให้น้องอยู่ในอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ชั้นนี้ด้วยครับเด้อนะครับฝากติดตามน้ำเนยกันแล้วกันครับผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเอาไม้ไทยเบิ่งอีกครับขอบคุณและสวัสดีครับ